ความฝัน ความฝันฝันจะได้แน่ที่ผมผมฝันว่าพ่อใหญ่นี่ไป พาไปลงหวยวานแห
บ่
มันได้ป้าหลายผมว่าต้องมีเลขได้งวดนี้
เออเดี๋ยวว่าเขาก็ผันมาเขาเขาไปนั่งอยู่พังห้วย
อืม ครับ
แล้วว่าพวกพระกับพวกอันนั้น
อืม
แม่ออก
แม่น
แม่ออกผู้นิ่งผู้ออกผู้ใต้
ผมว่าเลขมันสิเข้าได้งวดนี้
อันนี้เหรอ
มันสิถูกได้นี่
เนี่ยละที่ที่เขาเจ้าพระพระนางพระนางอยู่ในโฮมเนาะ
ครับ โอ้ ครับครับ
บ้านนี้ก็พากันนางมาใจหันเราเราสวนห้วยเฮานี่ละ
ครับ
บนบนทางที่โค้งไปหาผายนำล้นนี่
ครับ
เออมามันมาจากในคลองคนละพวกพระอันนั้นก็พวกอันนั้นโยม
ครับ อืม
ผู้ชายโยมผู้นิ่งเฮากันนั่งอยู่บนโค้งสวนเฮามาเนี่ยล่ะบน
ครับ ครับ
บนสวนเก่า
อืม
นี่ละนั่นเราพอน้ำที่โค้งไปหาหาผายนี่ละ
ครับ
บ้านเฮากันนั่งอยู่ในโฮมมันบ่มีโฮมดอกเขาผัน มันมีโฮม
อืม
บ้านเฮากันนั่งอยู่พวกอันนั้น พวกอัน พวกญาติโยมผู้นิ่ง
ครับ
ผู้ชายทั้งผู้นิ่งผู้ชายกับนางมาแวพระแล้วก็นางเขามานั่งนำพระเดียว
ครับ
หมู่แล้วก็นั่งอยู่ทั้งโฮมทั้งข้างเราเราห่วยแล้วก็ว่าหมู่แล้วนั่งอยู่พุ่นแล้วก็เลยออกออกจากเฮาแล้วก็นางไปนั่งนำหมู่
อืม ครับ อืม
เมื่อนั้นก็นี่แหละอันนั้นพวกผู้ชายก็พวกผู้นิ่ง
อืม
เออมานั่งนำ เออก็ก็เลยบ่ได้ถามดอกก็ว่า
ครับ
เจ้าพากันมาจากไสทางทางที่ก็บ่ได้ถาม อืมก็นั่งก็ว่าปัจจัยเองสองสามขวบทางเดิน
อืม ครับ
ก็นั่ง
บ่ได้ถามเลขถามเบอร์เขาบ่
บ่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 ได้ถามแม่หยังเลย
อ๋อ
อืมบ่บ่ได้ถามเออก็ว่าทั้งพระ อันนั้น ทั้งโยม
อืม
เออไม่ออก
ครับ
ผู้ชายไม่ออกผู้นิ่ง
อืม
เออมานำกัน มัน มันสิเป็นเลขจังไดแต่จังว่าพระนี่ก็คือ เป็นเลขหนึ่งบ่
เป็นเลขหยังพ่อใหญ่คิดว่า
จักแล้วคนนั้นอันนั้นโยมผู้นิ่งผู้ชายมันสิเป็นเลขคนละโลบ่คิดว่านะแค่นั้นเว้านำเลขดอก
อืม ครับ
เออมันสิเป็นจังได
ครับ
อืม
พ่อใหญ่ว่าเลขหยังดอกดี
จักแล้วบ่บ่ทันฮู้บ่ทันได้เสี่ยงเบิ่งให้ให้ได้เสี่ยงเบิ่งก่อนไหม
บ่
มัน
เจ็ดแม่น
อืม
เจ็ดเจ็ด
เรามาบ่ทันได้เสี่ยงเบิ่งเลขเสี่ยงเบิ่งกัน
เจ็ดเจ็ดเด้อพ่อใหญ่เจ็ดเจ็ดเด้
เออเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดคือบ่
มัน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 ดอกเป็นวันหยังวะมื้อวันที่ที่
งวดนี้ออกวันที่อ่า
วันที่สิบหกนี่ วันที่สิบหกมันดอกเป็นวันหยัง
วันหยังไว้คุณ
ไล่ๆเบิ่ง
วันที่สิบหก เดือนหยัง
นี่นี่ปัจจุบันพันมาไอ้พวกช่วยเชิงบ้านกุ้งบ้านเลยพุ่นละ
ครับ
มันพากันไล่คุ้ยมาถึงมาใช้ลงแขกมาจากแต่ที่สามโอ้ช่วยใจใจจังดูขักกันเถอะมาแต่เด็กแค่เออที่สาม
ตีสาม อืม โอ้เป็นปริศนามีสามแล้ว
มาเนี่ยเฮาเฮา เฮาพันธุ์คุ้ยเสนอจูงไปผสมกับเขาอยู่หันละเขาก็ไล่คุ้ยเขาหลบ
ครับ อืม อืม
มันไล่ลงมาไล่ไล่ลงมาจึงเริ่มถามมาแล้วว่าถึงมาใช้หน้าแขกว่าสัตว์
อืมอืม ครับ
ก็คือบ่เห็นมันแบกไถขึ้นว่าอยู่
อืม
เออ
มาตีสามเลย
ไถ มาจนที่สามหมดแล้วมันพากันมานะคือลูกมาแต่เด็กแท้ไถหน้าลูกมาแต่เด็กแท้ว่ะ
บ่ อืม อืม
อ่าบ้านเนี่ยเขาก็มีข้วยตัวหนึ่งจูง
อืม
อยู่นี่
ควายตัวหนึ่งก็เป็นหนึ่งแล้วพ่อใหญ่
เออข้วยตัวหนึ่งก็เป็นหนึ่งแหล้วคันคันเรียกวัน
ครับ อ๋อลูกตีสามก็ตีสามก็เป็นสามแล้ว
เออ
เอาควายเป็นหยังบ่เท่านี้พ่อใหญ่
ฮะ
ควายมันเป็นหยังบ่เท่านี้
ข้วยข้วยตัวหนึ่งมันก็เป็นหนึ่งหมดว่าคือจังไหน
ควายตัวหนึ่งก็หนึ่ง
เออหนึ่งก็จ้าก็ข้วยตัวเดียว
ควายมีสี่ขาก็สี่บ่
ฮะ
ควายสี่ขาก็สี่บ่หรือจะได
บ่จังหวะแล้วมัน
หนึ่งอ่าอิหยังก็ตีสามก็สาม
เออ
ควายตัวหนึ่งก็หนึ่ง
หนึ่งสามจัง
ควายสี่ก็ควายสี่ขาก็สี่หนึ่งอ่าสามหนึ่งสี่บ่
จังหวะเด้อตัวนี้เขาเขาบ่บ่ขาดบ่นั้น
อืม มักบ่สนะพ่อใหญ่สามหนึ่งสี่นี่
มา
สามหนึ่งสี่มักบ่
จังว่าให้มันมักมันบ่คือเลขเสียงเลขพันแล้วกันจังของของสิบอกว่ามันเออว่าคันมันพลาดมันก็พลาดบ่ไกล
บ่ มันแม่น อืม
เออคันเออคันผิดมันก็บ่ได้คันเลขเสียงนี่มันบ่ได้หลายโต
อืม
มันบ่ได้เสียเงินหลาย
ครับ
<coughs> ทางว่าเด้อบัดนี้แล้วแล้วนี่ก็เจ้าของว่าเจ้าของมีควายตัวหนึ่งจูงนำเขานี่ก็ก็ว่าหนึ่งเท่านั้นแล้ว
ครับ หนึ่ง
เออก็ว่าหนึ่ง
ครับ
บ้านควายเขาไล่มาบักหลายเลยน่ะจักสิตีเป็นแบบไหนก็บ่ฮู้
อืม
บ่บ่บ่ฮู้
ครับ
อืม <coughs>
แต่ว่างวดนี้พ่อใหญ่ว่าฟันธงว่าให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งมีหนึ่งมีหนึ่งมี
เออว่าว่าหนึ่งมีอยู่ถ้าเบิ่งแต่เสียงเบิ่งเลขก่อนมันสิเข้ากันบ่
ครับ
เออให้มันเข้าจังค่อยซื้อเด้อ
ครับครับ
เออจังค่อยซื้อ
นี่จะได้กับมีหนึ่ง
เออ
มีหนึ่งผมว่าหนึ่งอิหยังก็ตีสามนี่มันสิเข้ากับหนึ่งสามบ่ตีสามนี่
ชักแล้วก็บอกก็บ่ถือปานใดล่ะนั่นน่ะนะว่า
จ้ะ
ก็บ่บ่หาเว้าให้ฟัง
บ่หารบ่ให้ฟัง
เออคันเจ้าของบ่
แต่ว่าหนึ่งแต่ว่าหนึ่งชอบหนึ่งแหละ
บ่คันคันเว้านำคือเลขเสียงของเว้า
เออ
เว้าพูดพลาดออกมาโลดติ
เออ
เพิ่นให้จั่งใดมาก็เว้าให้เลยเว้าบ่อยากอายเด้
อืมอืม
เออเว้าก็บ่อายบัดนั้นแล้วแต่เฮาสิตีเอามันสิถูกหรือบ่ถูก
ครับ
เออก็คือเห็นบ่ก็ก็ผันว่าอย่างน้อยเอากัน
อืม
เออ บาเฮาเฮากันโตกับมาที่โตก็ว่าอันนั้นเล็กเล็กน้อยเอาเอาเอากันแล้ว
อืม
ก็ว่าป้าเฮาไปเบิ่งว่ามามาเอากันจังได๋แต่น้อยแท้อายุสิบสามปีมันเอากัน
อืม
อ่าคนคนเล็กน้อยเอา
อืม
ก็ก็ก็ฮู้ก็ว่าเลขเคียงนี่ล่ะ
เออ ตอนนั้นก็ออกเลย
เออถ้าเฮาถ้าเฮาก็เลยว่าอันว่า
อืม
อันนั้นคนสองคนมาเอากันแล้วก็มันสิจะเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าสี่หนึ่งหนึ่งเด่นมันบ่ถูกสุนั่น
เออ ว่ามัน
คันคันมันบัดบัดมันออกมันออกศูนย์สอง
แม่น
เออคันมันเฮาซื้อศูนย์สองสองศูนย์นี่ก็บ่ได้ซื้อหลายโจ้
อืม อืม
บัดบัดมันออกมันออกศูนย์สองก็ว่า
ครับ
คนสองคนมาเล่ากันแล้วมันต้องเป็นสองแม้จังแม่น
อืม ๆ
เออเขาก็บอกว่าเขาเขาเอากันแล้ว
อืม
เออแล้วเฮาบัดนี้เป็นหนึ่งหนึ่ง
มันศูนย์แล้วอา มันก็เลย ศูนย์สอง
เออมัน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 ดอกศูนย์สองอืมแต่เฮาบัดนี้เป็นหนึ่งหนึ่ง
อืม ตีเพี้ยนไปหน่อยหนึ่ง
บ่กะโจ้โจ้เราว่า
ครับ
เออ
เด็กน้อยเอากันเป็นหนึ่งหนึ่ง
เออ เออเจ้าว่ามันเป็นหนึ่งหนึ่ง
ครับ
มันเอากันมันจะเป็นสองทีคนอยู่นำกันแหละ
ครับ คนอยู่นำกันเออ
เออ
แม่น
มันจะเฮาเรื่องที่ว่าศูนย์ศูนย์
ตัวนี้ควาย ตัวนี้ตัวนี้งวดนี้ฝันเห็นควาย
ศูนย์สอง เออผันยังคุ้ยหลายแต่ว่าเฮาเฮาผันมีคุ้ยตัวหนึ่ง
ควายหนึ่งตัว อืม
<laughs> เอออย่างที่ผันผันมาได้สองมือเลย
ฝันเห็นควายหลาย อ๋อ
เออ
บ้า ผม
เมื่อเมื่อพันคือปีพันมากกับพันเห็นพระคือว่าพันนี่ละ
อืม อืม
เท่านี้ละแล้วว่าเมื่อขึ้นบ่พันเนี่ย
อืม
เมื่อขึ้นบ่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 พัน
ฝันเห็นควายพ่อใหญ่ว่าชอบหนึ่ง สิเอาหยังน้อมาใส่น้อยน้อเลขหนึ่งนี่
ดังว่าเกิดมันก่อน
มันได้หนึ่งมาแล้ว
มา
ผมก็ใส่เลขสองเลขสี่โลดแหล้ว
ว่า ว่าว่าจูงคุ้ยตัวหนึ่ง
อืม ควายก็สี่
แล้วแล้วขันว่าน้ำคุ้ยตัวหนึ่งขันที่ว่าปัจจัยหนึ่งกันที่ว่าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เป็นอย่างสี่สี่
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
เออ
อืม
ขันขันที่ว่าน้ำอันนั้นบ่มันบ่มีตัวแปร
นำความฝัน ครับ
ขันที่มันใช้ขามันก็กันเนี่ยคุ้ยตัวเดียว
ครับ
อ่าแต่ว่าโอ้ยนั่นนี่ก็แล้วแต่ดวงตาเฮาคือกันไหน
อืม
เออขันดวงให้ก็คือ
แต่พ่อใหญ่นี่แต่พ่อใหญ่ตี สิตีตัวนี้ สิตีให้ได้แบบนี้ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เออว่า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 เฮาเนี่ยคุ้ยตัวเดียวเนาะ
ควาย ครับ
เออ
ควายตัวเดียว
เออคุ้ยคุ้ยเดียวของคุ้ยเขาเนี่ยหลายแล้วเขาไหลมาเป็นผง
ครับ ครับ
มามามาหอดคุ้ยเฮาเขาก็ไล่อวยกลับไปแต่บ้านก็บ่ได้ไปดอกมันไล่อวยกลับไปซื่อๆ
อืม ครับ
เออก็เลยถามมันว่ามันถึงมาใช้นายแขกมันว่าคุ้ยบักหลายนั่นผัดบ่เห็นมันแบกไถมามันคนหลาย
อืม ครับ ครับ
เออ
ควายตัวเดียวก็เออเออ
เออบ้านในเฮาก็มีคุ้ยตัวเดียวเฮาจูงอยู่เออ
ครับ ครับ
หากบ่ได้ปล่อยดอกจูงอยู่ในมือ
อืม อืม
ข้าเสียบอยู่ในมือ
ครับ
อืม
พ่อใหญ่ก็เลยตีให้ตัวนี้ ตีประมาณนี้เนาะ
อืม
หนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสั่นแหละ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอ๋อ
เออก็ซื้อ
ลองซื้อเบิ่งเนาะ
ตัวละสิบบาทสิบบาท
ครับ
เออ
อย่าซื้อหลาย
คันเฮาผันที่ท่านจังดึกไงคันดวงเฮาดีมันก็ผันดี
เออ ครับ
เออคันผันดีก็ค่อยซื้อ
ถ้าฝันดีจั่งค่อยซื้ออีก
เออก็ มาก็บ่ห้ามเด้การซื้อแต่ว่าบ่
อืม
บ่บ่แม่นเลขเสียงเลขหามาได้
อืม
เออตัวนี้เลขผัน
เลขฝัน
เออ
เลขความฝัน
เออเลขความผันเบิ่ง
อืม
ผันเลขก็มีได้เด้
ครับ
อืม เนี่ยจังว่าซื้อก็บ่อยากให้ซื้อหลาย
ซื้อน้อยน้อย
เออซื้อน้อยซื้อก่อน
ซื้อพอหอมปากหอมคอก่อน
เออพุ่นละก่อนก่อนก่อนเลขสิออกจักมื้อสองสามมื้อพุ่นละ
ซื้อ ซื้อไว้เสี่ยงไว้เบิ่งก่อน
เออซื้อไปเที่ยวไปก่อนเขาบ่ฮู้ว่า
ครับ
อ่า คนคนขายเลขยังซื้อของก็หลายอยู่เลยเนาะ
ครับ หลายอยู่ครับพ่อใหญ่
บ่
มันสิบ่ มันสิเอาไปอั้นซะล่ะ
ฮะ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สิเอาไปอั้นซะล่ะ หึ
ฮะ
ว่ามันสิอั้นซะหรือบ่พ่อใหญ่
บ้าจังว่าแล้ว
ฮะ
ฟังบางขันดันก็บอก ให้ฟังให้เด้อ
ครับครับ
เออ
เลขตัวนี้เนาะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่เนาะ
เออ เออ
ถ้ามันสิเอาไปอั้นซะล่ะผมว่า
บ่ มันบ่ทันฮู้ดอก
บ่ บ่ทันบอกมันดอกเนาะ
เออ
เจ้ามือ
มันแนวนี้เขาซื้อหลายเด้เขาอัด
ครับ
เออ
พ่อใหญ่ปล่อยไว้นี่เขาก็สิอั้นเดะนี่ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่
แต่ว่าแล้วเขา
เอาบอกเจ้ามือเด้ออย่าฟ้าวอั้นเด้อไปคุณฟ้าวไปบอกเจ้ามือเด้ออย่าอั้นเด้อ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่เลขพ่อใหญ่ปล่อยแล้วเนี่ยอย่าฟ้าวอั้นเด้อ
<laughs>
เออ
เออ
เนาะพ่อใหญ่อย่าไป
อืม
เว้าส่ำสิไปอั้นก็บ่แรงไปอั้นของกันก็บ่แรง
โอ้ยเรียกว่ามันใจอะคักเอ้ยว่าไปถามถือไปเขาก็บ่ขาย
ครับ
เอ้ย โอ้ยนั่งอยู่ในนี่เนาะก็อันนั้นอีน้อยมันขายคนเดียว
ปล่อยเลขปึ๊บ
เมื่อมันก็ว่าไอ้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 เลขเลขพ่อใหญ่ มันก็ว่า ก็ว่าบ่ขาย
บ่ขาย
เออคือคนมาถามอะไรกันนี่บ่บ่อันอันบ่ขาย
เออ อั้นบ่ขายเลขตัวนี้
เออเขาว่าเขาว่าคำเดียวเท่านั้นก็แล้ว
เออ
เออบ่ได้เอายาก
พากันย้านเบิดเลย
บัดปัญญาเลย บ่
<laughs>
<laughs> บางทีซื้อก็บ่ได้ซื้อ
เออ
เลขที่ซื้อมันบ่ได้
เออ
เออ
อะ งวดนี้อย่าลืมเด้อ ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ เลขความฝันพ่อใหญ่
เออ เออ
ลองไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออเออ
ตัวนี้ให้ ให้ sample ซื่อๆเดะนี่
อืม
ให้เสิร์ฟๆให้เสิร์ฟๆเนาะ
เออ เออเบิ่งก่อน
เออ ให้ไปเบิ่งก่อน ให้เสิร์ฟๆเบิ่งก่อน อ่า ทั้งพุ่นสร้างทั้งพุ่นอย่าฟ้าวบอกไผเด้อ เลขพ่อใหญ่เราบอกกันเด้ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ฮะ บอกแล้วอย่าอย่าเผาเอาเหล็กเราไปอันเด้อ เออ บอกแล้วอย่าเผาเหล็กเราไปอันเลย อย่าเผาอันอย่าเผาอัน ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ แม่นครับ
หนึ่งศูนย์สี่ออกทักก็เสร็จ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เราว่าอย่าเผาอันเด้อ บอกจะมือบอกจะมือไว้ก่อน <laughs> อย่าเผาอันเด้อ
เที่ยวมันนั่นคือว่าอย่าอย่าผ่าหลายอย่าผ่าหลาย
อืม อืม
มาดิพอมาถึงบ่าย ไอ้นั่นเดี๋ยวละบ่าย
บ่ายสาม
บอบอบอถึงบ่ายสามบ่าย บ่ายหนึ่งกูกลัวละแม่บอกลงโทรไปว่าให้ทุ่มเลยว่าซั่น
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ